ครอบครัวนี้จ้างพี่เลี้ยงผู้แสนดีให้มาดูแลลูกๆของพวกเขา แต่มันกลับไม่มีใครรู้เลย ว่าความจริงแล้ว พี่เลี้ยงที่ยิ้มแย้มคนนี้ได้เก็บซ่อนความลับที่น่ากลัวอะไรเอาไว้ EMELIE ทุกคนเบื่อไหม เวลาที่กำลังดูคลิปเพลินๆ แล้วดันมีโฆษณามาขัดจังหวะ วันนี้ผมขอแนะนำ YouTube Premium ในราคาเพียง 19 บาท การสมัครก็ง่าย เพราะสามารถใช้อีเมลตัวเองได้เลย จะปิดจอดูคลิป ฟังเพลง ก็ทำได้ต่อเนื่องแบบไม่มีสะดุด สามารถล็อกอินได้ทุกอุปกรณ์ มีแอดมินคอยดูแลตลอด 24 ชั่วโมง นอกจากนี้ทุกคนก็ยังสามารถฟังเพลงผ่าน YouTube Music ได้แบบฟรีๆไปอีก ยังไม่หมดแค่นั้น เพราะเพียงสมัครวันนี้ ทุกคนก็จะได้รับ VIU ได้ดูซีรีส์เกาหลีได้แบบเพลินๆไปอีก1เดือน คุ้มขนาดนี้ไม่สมัครไม่ได้แล้ว ใครที่สนใจก็สแกน QR Code ที่ขึ้นอยู่บนหน้าจอ หรือแอดไลน์ไปที่ @cat4k ได้เลย แล้วอย่าลืมมาเป็นส่วนหนึ่งกับพวกเรานะครับ เรื่องเปิดมาที่หญิงสาวคนหนึ่ง เธอกำลังเดินทางกลับบ้านหลังเลิกเรียน มีรถยนต์คันหนึ่งขับผ่านมา ผู้หญิงคนหนึ่งถามทางไปที่ทำการไปรษณีย์จากหญิงสาวคนนั้น แต่ในตอนนั้นเอง ชายอีกคนก็เข้ามาจับตัวเธอ เขาและหญิงสาวคนนั้นขึ้นรถไป เรื่องตัดไปที่เด็กชายคนหนึ่ง เขากำลังขี่จักรยานไปตามถนน สายเดียวกับที่เกิดเหตุการณ์ก่อนหน้าขึ้น เด็กชายไปที่บ้านต้นไม้ของเขา และเก็บกระเป๋าเป้ไว้ที่นั่น ห่างออกไปเพียงไม่กี่เมตร ที่บ้านของครอบครัวทอมสัน เจคอบ ลูกชายคนโตหมกมุ่นอยู่กับการเล่นเกม เขาไม่สนใจเมื่อแม่เรียกเขาด้วยซ้ำ แม่บอกว่าพ่อจะถึงบ้านเร็วๆนี้ พร้อมกับพี่เลี้ยงเด็กคนใหม่ พ่อเดินทางออกไปรับพี่เลี้ยงที่ชื่อแอนนาที่บ้านของเธอ แอนนามารอเขาอยู่ข้างนอกท่ามกลางอากาศที่หนาวเย็น หลังจากแนะนำตัวและขึ้นรถไปพ่อก็บอกวันนี้เป็นวันครบรอบการแต่งงาน 13 ปีของเขากับภรรยา พวกเขาจะออกไปทานอาหารเย็นด้วยกัน พ่อพูดถึงลูกของเพื่อนบ้าน ซึ่งแอนนาเคยเป็นพี่เลี้ยงให้มาก่อน เขาจำไม่ได้ เลยถามชื่อของเด็กคนนั้นจากแอนนา แต่เธอกลับบอกว่าเธอเองก็จำไม่ได้ มันน่าประหลาดมาก ที่พี่เลี้ยงจะไม่รู้ชื่อของเด็กที่ตัวเองเคยดูแล พอเห็นสีหน้าของพ่อที่เปลี่ยนไป แอนนาเลยพูดชื่อมั่วๆแล้วหัวเราะออกมา พี่เลี้ยงเด็กตามปกติของครอบครัวทอมสัน คือเด็กผู้หญิงที่ชื่อแม็กกี้ แต่เนื่องจากเธอมีงานยุ่ง แม็กกี้เลยแนะนำแอนนาซึ่งเป็นเพื่อนของเธอมาให้แทน พ่อเริ่มพูดถึงเด็กๆในบ้าน พวกเขามีลูก3คน คริสโตเฟอร์ ลูกคนเล็กที่อายุ 4 ขวบ แซลลี่ ลูกสาวคนกลางอายุ 9 ขวบ และเจคอบ ลูกคนโตวัย 11 ปี ที่บ้านเด็กๆกำลังเล่นกันอย่างสนุกสนาน แม่ยึดเครื่องเล่นเกมของเจคอบไป เพราะเขาเอาแต่เล่นมันจนไม่สนใจอะไร เจคอบกลับไปที่ห้องของเขาด้วยความโกรธ เจคอบวิทยุไปหาเพื่อนของเขาที่ชื่อฮาวี เขาคือเด็กคนเดียวกับที่อยู่ตอนต้นเรื่อง ฮาวีเผยว่าเขาซ่อนบางสิ่งที่สุดยอดเอาไว้ในบ้านต้นไม้ของเขา ทั้งสองวางแผนที่จะมาพบกัน หลังพี่เลี้ยงกับน้องๆเข้านอน พ่อกับแอนนากลับมาถึงบ้านในที่สุด พี่เลี้ยงเด็กคนใหม่ได้พบกับเด็กๆ และสร้างความประทับใจในทันที เจคอบบอกว่าเขาโตแล้ว เขาดูแลน้องๆได้โดยไม่ต้องพึ่งพี่เลี้ยง แม่บอกแอนนาเกี่ยวกับสถานที่เก็บขนม และเวลาเข้านอนของเด็กๆ พ่อพูดเสริมและเตือนให้แอนนาอย่าปล่อยให้เด็กๆเข้าไปในโรงรถ เมื่อถามว่าทำไม พ่อก็บอกว่าในนั้นมันมีรถสุดรักของเขาอยู่ เขาไม่อยากให้เด็กๆ ไปเล่นซนจนทำให้รถเป็นรอย หลังจากนั้นไม่นานพ่อแม่ก็บอกลาลูกๆ และออกไปทานอาหารเย็นด้วยกัน เมื่อพวกเขาขึ้นรถ แอนนาก็มองพวกเขาจากทางหน้าต่างอย่างน่าขนลุก เธอรวบรวมเด็กๆ และประกาศว่าพวกเขาจะไปเล่นแต่งตัวกัน คริสโตเฟอร์และแซลลี่ดีใจที่ได้ยินเรื่องนี้ แต่เจคอบกลับไม่สนใจและกลับไปที่ห้องของเขาในทันที แอนนาบอกเด็กๆ ว่าพวกเขาสามารถจินตนาการว่าพวกเขาเป็นอะไรก็ได้ที่ต้องการ จินตนาการเป็นพลังพิเศษที่พวกเขาทุกคนมีอยู่ในตัว เด็กๆตื่นเต้นและดีใจมาก ต่อมาแอนนาขึ้นไปที่ชั้นบน และพยายามที่จะคุยกับเจคอบ เขากำลังอ่านการ์ตูนอยู่ แอนนาถามว่าเขาได้อ่านเรื่องเดทไว้ที่กำลังดังอยู่หรือเปล่า เจคอบตอบว่าไม่ พ่อแม่บอกว่ามันรุนแรงเกินไป เลยไม่อนุญาตให้เขาอ่าน แอนนาบอกว่าตอนนี้เขาอ่านได้แล้วพอพ่อแม่ของเขาไม่อยู่ที่นี่ เธอเอาเครื่องเล่นเกมที่แม่ยึดไปมาคืนให้กับเขา นั่นทำให้เจคอบมีความสุข และเริ่มที่จะยอมรับแอนนา ทางด้านของพ่อแม่ แม้วันนี้จะเป็นวันพิเศษของพวกเขา แต่แม่ก็ยังคงกังวลเรื่องการทิ้งลูกๆเอาไว้กับพี่เลี้ยงคนใหม่ พ่อยืนยันกับเธอว่าแอนนาเป็นคนดี เขาได้เพื่อนบ้านที่ชมเรื่องของแอนนาให้ฟังมาตลอด ที่บ้านเด็กๆต่างเอาชุดที่มีมาใส่ แซลลี่อวดชุดที่สวยงามของเธอ แต่ดูเหมือนแอนนาจะไม่ได้ประทับใจกับมัน เธอยังล้อเลียนแซลลี่ด้วยซ้ำแต่เมื่อแอนนาเห็นคริสโตเฟอร์แต่งตัวเป็นไดโนเสาร์ เธอก็ชมเขาทันทีว่าเลือกได้ดีมาก เห็นได้ชัดว่าเธอชอบเขามากกว่าแซลลี่ หลังจากนั้นไม่นาน เจคอบก็มาถึงในชุดของนักแข่งรถ มันคือสิ่งที่เขาชอบและอยากที่จะเป็น เด็กๆมารวมกันเพื่อถ่ายรูป แซลลี่พยายามจะโพสท่า แต่แอนนากลับสั่งให้เธอหยุดยิ้มอย่างหยาบคาย ที่ร้านอาหารพ่อกับแม่กำลังใช้เวลาอยู่ด้วยกันอย่างมีความสุข แต่พวกเขากลับไม่รู้เลย ว่ามีใครบางคนกำลังจับตาดูพวกเขาอยู่ ที่บ้านแอนนาบอกกับเด็กๆ ว่าถึงเวลาซ่อนหาแล้ว เจคอบบอกว่าเขาไม่อยากเล่น แต่แอนนาก็บอกให้เขาลองดู เธอบอกให้เขานับ1 ถึง 100ในขณะที่คนอื่นๆไปซ่อน ทันทีที่เจคอบหลับตา แอนนาก็เริ่มแสดงพฤติกรรมแปลกๆออกมา เธอปิดเราเตอร์อินเทอร์เน็ต แอนนาถอดเชือกผูกรองเท้าทั้งหมดออกจากรองเท้าของเด็กๆ เธอเข้าไปในโรงรถของพ่อ และเริ่มตรวจสอบเครื่องมือต่างๆ แอนนาใช้ไขควงเปิดตู้เซฟในห้องของพ่อแม่ ต่อมาเจคอบขึ้นไปตามหาคนอื่นๆ หลังนับถอยหลังเสร็จ เข้ามาเจอแอนนาที่กำลังนั่งอยู่ในห้องน้ำ เธอบอกเจคอบว่าเธอมีประจำเดือน แอนนาขอให้เด็กชายที่กำลังสับสน ช่วยเอาผ้าอนามัยแบบสอดมาให้ เจคอบยอมทำตามด้วยความอึดอัด แอนนาลุกขึ้น และสอดผ้าอนามัยต่อหน้าเจคอบ เขาหนีออกไปด้วยความตกใจ ต่อมาแอนนาได้เรียกเด็กๆมารับประทานอาหาร เธอยังคงหยาบคายต่อแซลลี่ แอนนาปล่อยให้เด็กๆ กินคุกกี้ได้มากเท่าที่ต้องการ แต่แซลลี่กลับไม่ได้รับอนุญาตให้กินมัน เจคอบกินไม่เรียบร้อย เขาเลยถูกแอนนาบังคับให้กินคุกกี้ที่เหลือให้หมด เจคอบขอกินนม แต่แอนนากลับไม่ให้ จนกว่าเขาจะกินคุกกี้ทั้งหมดเสร็จ ต่อมาแอนนาอนุญาตให้เด็กๆวาดภาพบนผนัง เธอไปที่ห้องของพ่อแม่ แอนนาหยิบเครื่องประดับของแม่มาใส่ เมื่อเธอลงมา แอนนาก็ชื่นชมภาพวาดของคริสโตเฟอร์ โดยไม่สนใจของคนอื่นๆ เจคอบขอให้แอนนาช่วยให้อาหารงูที่เป็นสัตว์เลี้ยงของเขา พวกเขาควรไปที่นั่นแค่2คนเท่านั้น เพราะมันเป็นอันตรายต่อเด็กเล็ก อย่างไรก็ตาม แอนนา กลับเพิกเฉยและตัดสินใจพาเด็กๆทั้งหมดไปที่นั่น เจคอบนำหนูที่ตายมาแล้วให้อาหารงูของเขา แอนนาคิดว่ามันน่าเบื่อ เธอนำหนูแฮมสเตอร์ที่เป็นสัตว์เลี้ยงของแซลลี่ออกมาแทน แซลลี่เริ่มที่จะหวาดกลัว การต่อสู้เกิดขึ้นระหว่างทั้งสอง กล่องของหนูแฮมสเตอร์ตกลงไปที่พื้น น่าเสียดายที่คริสโตเฟอร์ผู้ไร้เดียงสาหยิบมันขึ้นมาแล้ววางแฮมสเตอร์ลงในกรงของงู แซลลี่ตกใจมาก เธอก็ขอร้องให้พี่ชายช่วยเอาหนูแฮมสเตอร์ของเธอออกไป เจคอบพยายามจะช่วย แต่แอนนากลับหยุดเขาเอาไว้ เธอบังคับให้แซลลี่ดูสัตว์เลี้ยงของเธอที่กำลังถูกกิน มันทำให้แซลลี่กลัวจนน้ำตาไหล มันมาถึงจุดที่เจคอบตระหนักได้ว่ามันมีบางอย่างที่ผิดปกติกับผู้หญิงคนนี้ ที่ร้านอาหาร พ่อแม่กำลังมีช่วงเวลาอันแสนวิเศษอยู่ด้วยกัน ทั้งสองให้ของขวัญแก่กันและกัน พวกเขาพูดคุยเกี่ยวกับแผนการในอนาคต ชายปริศนายังคงเฝ้าดูพวกเขาจากภายนอก ที่บ้าน แอนนาเรียกเด็กๆไปที่ห้องนั่งเล่น เธอบอกว่ามันถึงเวลาดูหนังแล้ว แซลลี่ยังคงเสียใจกับการสูญเสียหนูแฮมสเตอร์ที่เธอเลี้ยงไป แต่น้องชายคนเล็กก็ขอร้องให้เธอลืมมันไปได้แล้ว ก่อนที่หนังจะเริ่ม เจคอบก็อ้างว่าเขาลืมของเอาไว้และขึ้นไปชั้นบน เขาเริ่มค้นข้าวของของแอนนา มีกระสุนปืนอยู่ในนั้น เจคอบได้เจอบางอย่างที่ทำให้เขาถึงกับช็อก พี่เลี้ยงที่อยู่ในบ้านของพวกเขาในตอนนี้ไม่ใช่แอนนา เธอชื่อว่าเอมิลี่ ที่ด้านล่าง แทนที่เอมิลี่จะเปิดหนังสำหรับเด็ก เธอกลับเปิดคลิปอีโรติกที่พ่อแม่ถ่ายเอาไว้ คริสโตเฟอร์ยังเด็กเกินกว่าที่จะเข้าใจ เขารู้สึกขบขันกับสิ่งที่เห็น นั่นต่างกับแซลลี่ที่ปิดตาด้วยความรังเกียจ หลังจากนั้นไม่นาน เจคอบก็ลงมาที่ด้านล่าง เขารีบปิดโทรทัศน์และทุบรีโมทลงบนพื้น เจคอบบอกว่าวิดีโอนั้นเป็นของส่วนตัวของพ่อแม่ของเขา เอมิลี่บอกว่ามันถึงเวลาเข้านอนแล้ว เธอพาคริสโตเฟอร์ไปที่ห้องของเขา เอมิลี่เริ่มอ่านนิทานก่อนนอนให้เขาฟัง เธอเล่าโดยใช้สมุดวาดรูปหน้าตาแปลกๆของเธอ กาละครั้งหนึ่ง เคยมีแม่หมีที่รักลูกน้อยของเธอมาก เมื่อเธอกลับมาจากที่ทำงาน เธอก็มีความสุขมากที่ได้พบลูกน้อยที่น่ารัก เขาทำให้เธอลืมปัญหาทั้งหมดของเธอไป แต่ในวันหนึ่ง แม่หมีกลับทำผิดพลาดและทำให้ลูกหมีตาย เรื่องได้ย้อนกลับไปในอดีต ปรากฏว่านิทานที่เอมิลี่เล่าคือเรื่องของเธอเอง เธอเผลอนอนทับลูกของตัวเอง จนทำให้เขาหายใจไม่ออก เจคอบและแซลลี่กำลังฟังเรื่องเหล่านั้น เอมิลี่เล่าลูกหมีของเธอเสียชีวิต จิตใจของเธอแตกร้าว และนั่นก็คือตอนที่เธอได้พบกับชายอีกคนที่จิตใจแตกสลายยิ่งกว่าเดิม เขาสัญญาว่าจะมอบลูกน้อยให้เธออีกตัวหนึ่ง แต่ร่างกายของแม่หมีกลับไม่สามารถมีลูกได้ เธอไม่สามารถรับเลี้ยงได้เพราะเรื่องที่เคยเกิดขึ้น เรื่องนี้ทำให้แม่หมีรู้สึกหนักใจ และสุดท้ายก็ต้องออกจากเมืองไป แต่ตอนนี้ก็ไม่ต้องห่วงแล้ว ดูเหมือนว่าแม่หมีจะได้เจอกับลูกที่เธอตามหามาตลอดแล้ว เรื่องได้เผยให้เห็นว่าคนที่จับตาดูพ่อกับแม่อยู่ ก็คือสามีของเอมิลี่ ทั้งสองเพิ่งมาถึงประเทศนี้ พวกเขากำลังหาทางลักพาตัวเด็ก คริสโตเฟอร์ คือเป้าหมายของพวกมัน เมื่อใกล้ถึงเวลานอน เด็กๆ ก็ใส่ชุดนอนของตัวเอง แซลลี่พบตู้เซฟในห้องของพ่อแม่ ซึ่งเอมิลี่ได้เปิดเอาไว้ มีปืนอยู่ข้างใน เจคอบรีบหยิบมันมา เขาบอกน้องสาวเกี่ยวกับความจริงของพี่เลี้ยงเด็กที่น่ากลัวของพวกเขา โชคร้ายที่เอมิลี่แอบมาได้ยินเข้า เจคอบเล็งปืนไปที่เธอ เขาเตือนเอมิลี่ให้อยู่ให้ห่างๆจากเขากับน้องๆเอาไว้ เอมิลี่บอกให้เจคอบยิงเลยถ้าเขากล้าพอ คริสโตเฟอร์เข้ามาในห้อง เจคอบรีบเอาปืนไปซ่อน อย่างไรก็ตาม คริสโตเฟอร์กลับซนจนไปเจอเข้ากับปืนนั้นเข้า เขาเล็งไปที่เอมิลี่ เด็กน้อยคิดว่ามันเป็นของเล่น เขายิงมัน แต่กลายเป็นว่าปืนนั้นมันไม่ได้บรรจุกระสุน เอมิลี่รู้เรื่องนี้อยู่แล้ว เธอหยิบปืนออกไป และเรียกตัวเองว่าแม่อย่างน่าขนลุก ทันใดนั้นกริ่งประตูก็ดังขึ้น เอมิลี่ขังเด็กๆเอาไว้ในห้อง และสั่งเตือนให้พวกเขาเงียบๆ เธอตบจาคอบเพื่อสั่งสอนถึงสิ่งที่เขาทำลงไป เอมิลี่ลงไปชั้นล่าง และก็ถึงกับต้องประหลาดใจ แม็กกี้ที่เป็นพี่เลี้ยงเด็กประจำบ้านของทอมสันมาเยี่ยมพวกเขา เธอรู้สึกเป็นห่วง เพราะแอนนาไม่ตอบข้อความของเธอเลย เอมิลี่โกหกว่าแอนนาเกิดอาหารเป็นพิษขึ้นมาอย่างกระทันหัน ด้วยเหตุนี้เธอจึงต้องมาแทน แม็กกี้เชื่อคำพูดนั้น แต่ก็ขอพบเด็กๆก่อน เพราะความเป็นห่วง เอมิลี่จำใจต้องยอมทำตามเพื่อไม่ให้น่าสงสัย เรื่องได้เผยให้เห็นเจคอบที่กำลังเขียนอะไรบางอย่างลงบนกระดาษ เอมิลี่ขึ้นไปที่ชั้นบน เธอเตือนเด็กๆ ให้อย่าทำอะไรโง่ๆ พวกเขาทั้งหมดลงไปที่ชั้นล่าง แม็กกี้สัมผัสได้ว่ามันมีบางอย่างที่ผิดปกติ เธอไม่ได้พูดอะไรในตอนนั้น ก่อนที่จะออกไป แซลลี่ก็เข้าไปกอดเธอจนแน่น แต่จริงๆ แล้ว เธอได้แอบทิ้งโน้ตขอความช่วยเหลือเอาไว้ในกระเป๋าของแม็กกี้ ไม่นานหลังจากนั้น แม็กกี้ก็ได้อ่านข้อความในรถของเธอ เธอกำลังจะโทรแจ้งตำรวจ แต่เอมิลี่กลับเข้ามาและจับเธอฟาดกับพวงมาลัยของรถจนสลบไป เธอลากพี่เลี้ยงผู้น่าสงสารต่อหน้าเด็กๆ และขังเธอไว้ในห้อง เอมิลี่บังคับให้เด็กๆดื่มน้ำผลไม้ที่ผสมยานอนหลับเพื่อทำให้พวกเขาสลบ เจคอบรู้ว่าเธอจะทำอะไรเลยอาเจียนมันออกมาได้ แต่น้องๆของเขากลับไม่รู้และหมดสติไปแล้ว ระหว่างนั้นเองแม่ก็โทรมาหาเอมิลี่เพื่อตรวจสอบความเรียบร้อย เอมิลี่โกหกว่าเธอดูแลเด็กๆเป็นอย่างดี จนพวกเขาหลับไปแล้ว แม่บอกว่าอีก 20 นาทีพวกเขาจะกลับบ้าน เมื่อตระหนักว่าเธอเหลือเวลาอีกไม่มาก เอมิลี่จึงตัดสินใจเริ่มแผนของเธอ เธอตัดไฟจนทำให้บ้านมืดสนิท เธอคว้าตัวคริสโตเฟอร์ และพาเขาขึ้นไปที่ชั้นบน เอมิลี่ตั้งใจจะจัดการกับเจคอบที่เป็นตัวปัญหา แต่ไม่นานเธอก็ได้รู้ว่าเขาแอบหนีไป เธอรีบโทรหาสามี และบอกว่าเธอต้องการเวลามากกว่านี้ เจคอบไปที่บ้านต้นไม้ซึ่งฮาวิเพื่อนของเขากำลังรออยู่ เจคอบอธิบายทุกอย่างให้ฮาวิฟังเกี่ยวกับพี่เลี้ยงเด็กที่ชั่วร้าย อีกด้านหนึ่ง ในที่สุดพ่อแม่ก็ออกมาจากร้านอาหาร พวกเขากำลังนั่งแท็กซี่กลับบ้าน สามีของเอมิลี่ยังคงเฝ้าดูพวกเขาจากระยะไกลที่บ้าน แม็กกี้ฟื้นคืนสติขึ้นมา เธอเข้าโจมตีเอมิลี่เพื่อช่วยเหลือเด็กๆในทันที แม้ว่าเธอจะพยายามอย่างเต็มที่แล้ว แต่สุดท้ายเธอก็ถูกเอมิลี่จัดการไป เธอไปที่ห้องครัวเพื่อล้างบาดแผล เจคอบใช้จังหวะนั้นแอบย่องเข้าไปในบ้าน เขาพาตัวคริสโตเฟอร์ออกมาซ่อนไว้ในที่ปลอดภัย ทางด้านพ่อกับแม่ที่กำลังกลับบ้านด้วยรถแท็กซี่ เจู่ๆพวกเขาก็ประสบอุบัติเหตุ โชคดีที่ทั้งสองคนรอดชีวิตมาได้ ปรากฏว่าพวกเขาถูกสามีของเอมิลี่ขับรถพุ่งเข้ามาชนอย่างรุนแรง เป้าหมายของเขาคือการซื้อเวลาให้กับเอมิลี่ แต่ชายคนนั้นกลับเสียชีวิตไปเพราะอุบัติเหตุ ที่บ้านเจคอบค่อยๆเดินเข้าไปในห้องใต้ดินเพื่อตามหาน้องสาวของเขา แต่เขากลับเจอเพียงร่างที่ไร้ชีวิตของแม็กกี้ มันทำให้เจคอบกลัวจนแทบทำอะไรไม่ถูก เขาร้องไห้ออกมา เอมิลี่พูดจากชั้นบน แซนลี่อยู่กับเธอ ฮาวีเองก็เช่นกัน ทั้งสองจะถูกจัดการถ้าหากว่าเจคอบไม่ยอมมอบตัวคริสโตเฟอร์ให้กับเธอ เอมิลี่ให้เวลากับเขา 5 นาที เพื่อมาที่สวนหลังบ้าน ทางด้านของพ่อกับแม่ ตำรวจมาถึงที่เกิดเหตุ ชายที่เสียชีวิตไม่มีบัตรประจำตัว รถที่เขาขับก็เป็นรถที่ถูกขโมยมา ตำรวจพบร่างของผู้หญิงคนหนึ่งที่อยู่ท้ายรถ เธอคือแอนนาตัวจริงที่ถูกลักพาตัวไปในตอนต้นเรื่อง เมื่อพ่อกับแม่รู้เรื่องนี้ ในที่สุดพวกเขาก็รู้แล้วว่าพี่เลี้ยงเด็กที่อยู่ที่บ้านของพวกเขาเป็นตัวปลอม เด็กๆกำลังตกอยู่ในอันตราย ทั้งสองรีบกลับไปที่บ้านทันทีเพื่อช่วยลูกๆ ที่บ้าน เอมิลี่มาอยู่ที่สวนหลังบ้านกับแซนลี่ เธอกำลังรอให้เจคอบปรากฏตัว เมื่อรู้ว่าพวกเขาจะถูกจัดการอยู่แล้ว เจคอบเลยกลิ้งถังขยะเข้าไปหาเธอ มันกลายเป็นดอกไม้ไฟฮาวี มันระเบิดออกและเผาใบหน้าและร่างของเอมิลี่ลงไป เธอล้มลงกับพื้นด้วยความเจ็บปวด เจคอบรีบคว้าตัวน้องสาว และพาเธอไปที่โรงรถ เจคอบพาน้องๆเข้าไปในรถคันโปรดของพ่อ เขารีบเปิดประตูโรงรถ เอมิลี่ถือปืนรอเขาอยู่ข้างนอก เธอสั่งให้เขาหยุดและยอมแพ้ซะ แต่เจคอบกลับไม่สน และถอยรถเหยียบเธอไปในทันที เขารีบขับรถออกไป เจคอบขับรถมาเจอเขากับพ่อและแม่ที่เป็นกังวล พวกเขากลับมาปลอดภัยในที่สุด พ่อและแม่โอบกอดลูกๆด้วยความโล่งใจ ทั้งสองสัญญาว่าจะไม่ทิ้งลูกๆไว้ตามลำพังอีกเด็ดขาด ตำรวจเข้ามาปิดล้อมที่เกิดเหตุ โชคดีมากที่ฮาวิยังมีชีวิตอยู่ เขาแค่ได้รับบาดเจ็บที่ศีรษะเท่านั้น แต่สำหรับเอมิลี่ ตำรวจไม่พบเธอในที่เกิดเหตุ พี่เลี้ยงผู้ชั่วร้ายได้หนีไปแล้ว ไม่มีใครรู้ว่าเธอจะทำอะไรต่อไป และเรื่องราวทั้งหมดก็จบลงแค่นี้ครับ